ส่องชีวิตนางเอกแองจี้เฮสติ้งหลังแต่งเศรษฐีน้ำมันกลายเป็นแม่ลูกหนึ่ง หันหลังให้กับวงการมายาเพื่อไปใช้ชีวิตคู่กับครอบครัวสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังแองจี้เฮสติ้ง หลังจากที่แต่งงานกับสามีทาริคาดดูมีหนุ่มลูกครึ่งสิงคโปร์คูเวตเศรษฐีน้ำมันคูเวต เธอก็ได้ย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศและตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเต็มตัวแล้ว ล่าสุดแองจี้ก็ได้อัปเดตเรื่องราวชีวิตผ่านอินสตาแกรมแอนเจีย8คนเป็นแม่ต่างใจหาย เมื่อลูกชายโตเป็นหนุ่มที่ต้องออกไปเรียนรู้โลกกว้างโดยแองจี้เปิดเผยว่า ส่งลูกไปเนิร์สเซอรี่วันแรกใจหายนี่ลูกโตขึ้นอีกก้าวแล้วเหรอเนี่ยเราก็แอบร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่ง ต้องบอกกับตัวเองว่าลูกโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะลูกไปโรงเรียนไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการส่งเสริมพัฒนาการของลูกเราต้องเข้มแข็งเราต้องสนับสนุนการเรียน Make it fun ลูกต้องสนุกกับการเรียนมีเพื่อนเล่น be strong นะลูก แฮชแท็กคิดถึงลูกแล้วอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่แปลกที่จะคิดถึงลูก ว่าแต่จะมีอีกสักคนไว้แก้เหงาไหมล่ะคะคุณแม่แองจี้